สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ต้องขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาตามช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะมาสรุปตัวเลขที่น่าซื้อนะคะ จะเป็นเลขคุณต้อม แล้วก็ถ้างวดนี้เนาะ ถ้าเลขอั้นมันจะออกเราจะซื้อตัวไหนก็ลองดูนะคะ มีตัวเลขไม่เยอะก็ เอฟ ซี ที่สนใจมะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่าน มะขามสุกแกะเปลือกสีทอง หรือว่ามะขามแช่อิ่ม ก็เดี๋ยวมะขามแช่อิ่มนะคะ รอบวันเสาร์นี้ยังว่างนะคะ รอบวันเสาร์นี้จะว่างอยู่แบบข้อก็มีนะคะ แบบข้อก็ว่าง แบบฝักก็ยังว่างอยู่ ก็เดี๋ยวแอดไลน์หรือโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง แล้วก็ มะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านนะคะ ยังว่างเหมือนกันนะคะ แล้วก็มะขามสุกแกะเปลือกสีทองก็โทรมาได้สั่งมาได้นะคะ ที่เบอร์โทรของจ๋านะคะ นั่นก็คือ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง รอบนี้อร่อยมากนะคะสำหรับมะขามกวนเพราะว่า เนื้อมะขามเยอะมากนะคะ เนื้อมะขามเยอะมากเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูแนวทางกันก่อนสำหรับเลขคุณต้อม ที่จ๋าลงให้อ่ะจะฟันชุดสองตัวใช่ไหมแต่ในคลิปนี้จะฟันชุดสามตัว ก็คือเอาไปเน้นๆเลย ก็จะเป็นสามหนึ่งหกอันนี้จะเน้นมากนะคะ ส่วนชุดสามสองหกก็เน้นปกตินะ อันนี้ก็คือตัดมาจากชุดหกตัวนะคะ ก็อันไหนที่ไม่เข้าข่ายเราก็ตัดทิ้งนะคะ ก็จะเหลืออยู่แค่สองหางนั่นก็คือสามหนึ่งหกกับสามสองหก ส่วนสองตัวล่างนะคะ จะมีสี่สามมีหกสองมีสี่สองอันนี้จะเน้นล่างที่สี่สามนะคะหกสองสี่สองเนี้ยจะเป็นตัวกัน อันนี้จะเป็นเลขคุณต้อมนะคะ จดทันหรือเปล่า จดให้ทันนะคะ อ่ะต่อมา ถ้านะคะเลขมันจะออกเลขอั้นนะสำหรับงวดนี้นะ ถ้าเลขจะออกเลขอั้นให้ซื้อเลขตัวนี้นะคะ นั่นก็คือสี่ศูนย์ศูนย์สี่ เพราะว่า <coughs> สี่สิบเนี้ยมันเป็นเลขอั้น แต่ถ้าสมมติอะแต่ว่าหวยนึงแต่ละงวดเนาะมันจะออกเลขอั้นอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็ลองไปเสี่ยงกันดู อันนี้ก็จะเป็นแนวทางของคุณต้อมนะคะ อันนี้ก็ถ้าหวยจะออกเลขอั้นเนี่ยก็เป็นเลขของคุณต้อมเช่นกันนะ ลองดูนะคะ แนวทางทั้งหมดอ่ะก็สามตัวมีอยู่สองหางสี่ตัวก็สองตัวก็มีสี่หาง ถ้าชุดสามตัวก็ตัดเล่นสองตัวด้วยก็ดีนะคะ ตัดไว้เนาะเผื่อ อ่ะสุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋านะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้มะขามกวนมะขามสุกแกะเปลือกสีทองมะขามแช่อิ่มก็อย่าลืมโทรมาหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง สี่โมงเย็นนะคะ ใครที่ได้โชคใครที่ถูกหวยก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ